จับไปที่หน้าแม่ตั้งเถอะไปแล้วแม่ไป
คลิปนี้เป็นคลิปหนึ่งเนาะที่มาใน <laughs> รูปแบบใหม่ก็คือสิพาเจ้าบ่าวไปส่งอยู่เรือนเจ้าสาวทุกคน คือว่ามื้อนี้ไปในนามอ่าน้องชายเนาะที่ไปส่งอ้ายอยู่อั่นบ้านซอนเนาะก็คือแห่เขยข้ามของนะทุกคนเด้อเนาะถ้าใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดติดตามเนาะกดไลค์ให้แหน่เนาะเพราะว่าช่องโจนัสเป็นช่องที่ว่าเฮ็ดใหม่แหน่เนาะเออจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อทุกคนเด้อเนาะอันนี้คือโฉมหน้าเจ้าบ่าวเด้อทุกคนเด้อเจ้าบ่าวถือว่าหล่อเหลาเอาการมา <laughs> เอาถ่ายวิดีโอให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งดอก
เบิ่งเด้อนี่บ่ได้เหน็บหยังได้ทางกล้องมันนี่มันสิเคส
เออๆๆๆเออเดี๋ยวเอาไปบัดนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลงานดองเด้อทุกคนเด้อหลายอีหลีแหละช่วงนี้เนาะเรียนมื้อกันเลยช่วงนี้ <laughs> นับไล่เออนี่คือคนบ่ค่อยหลายปานใดทุกคนบ่ค่อยหลายกันเนื่องจากว่ามื้อนี้มันเป็นวันวันลาวันการเพิ่นเนาะมันเป็นวันจันทร์ถ้าเป็นถือวันเสาร์วันอาทิตย์ก็น่าจะหลายกว่านี้นี่บรรยากาศการขึ้นเรือนะทุกคนเด้อแห่เขยข้ามของเนาะถือว่าเป็นมิติใหม่ทุกคนเออเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะก็คืออยู่งานตอนแห่เนาะอยู่เรือนที่เรือนเจ้าสาวเนาะสิเป็นแบบใดเดี๋ยวฝากติดตามเด้อทุกคนเด้อเออถือว่าถ่ายรูปเนาะก่อนขึ้นเรือถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวว่าซั่นซะช่องได้เนาะนี่เนาะเจ้า
ช่องแคนวอล์กเด้อทุกคนเด้อฝากติดตามข้อยแหน่เด้อ
<laughs> อ่าอันนี้ถือว่าออกเรือเด้อทุกคนเด้อถือว่าแห่เขยแบบนี้ก็คักไปอย่างหนึ่งเว้ยแปลกๆหมู่เด้อพี่น้องเด้อเออแห่เขยข้ามน้ำข้ามคลองแบบนี้เออบรรยากาศตอนเช้าเนาะถือว่าเย็นสบายทุกคน
A few moments later.
อ่าทุกคนถือว่าตอนนี้แม่นเฮาฮอดฝั่งของเมืองชนะสมบูรณ์เนาะถือว่าข้ามมาฮอดแล้วทุกคนอ่าเบิ่งสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งความฮอดฝั่งของเมืองชนะสมบูรณ์เนาะอ่า คือ บรรยากาศได้ทุกคนเด้อสิขึ้นกระบะรถไปส่งเขยเนาะ อ่า ประมาณนี้เนาะ คันนี้มีแต่ผู้ชายเว้ยคันนี้
เอาไปแวงกันเด้อ
นี่ถือว่าบรรยากาศเลยทุกคนเด้อ บรรยากาศภายในงานเนาะ
เออหิวแห้งๆอย่าหิวแห้งๆแห้ง ลูกอย่าหิวแห้งๆเนี่ย
มือกล่องเนาะ
ว่าบรรยากาศการถ่ายรูปร่วมคณะญาติทั้งสองฝ่ายเด้อทุกคนเด้อ
เออเอา เอาเอออย่าอย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเพิ่นยังเอาหลายทาอยู่
เสียงอาจจะบ่แห้งปานใดเนาะ
เอออย่าสิกั้นใจนะ
ถือว่าขออนุญาตเสียงเว้าบ่ได้ยินเด้อทุกคนเด้อเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศการจัดรอบรำวงสามัคคี ระหว่างทั้งสองฝ่ายเนาะคู่บ่าวสาว ทั้งฝ่ายบ่าวสาวเนาะแล้วก็ทั้งฝ่ายหญิงเนาะเจ้าสาวยังถ่ายรูปอยู่ทุกคนอ่า
ไก่หน้าฟองแก้มกับเหล้าขาวเมืองพวก เมาแล้วก็ สาวก่อนหลังวง
ถือว่าทุกท่านที่เขามาเบิ่งเนาะก็ อ่าฝากขอบมกขอบใจหลายๆเด้อทุกท่านเด้อเนาะถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่อยากถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้เบิ่งอ่าถือว่าเขาเจ้าก็เกียมสิเมื่อแล้วตอนนี้ ถือว่า เฮามาฮอด ท่าเรือบ่อนเก่าเลยทุกคนเด้อสำหรับ อ่าบรรยากาศการไปงานดองในมื้อนี้เนาะก็สิจบไปเพียงเท่านี้ เนาะอ่าจุดนั้นก็เมาแห้งแล้วทุกคนตา
อ่าสิได้เมื่อแล้วเด้อวันนี้เด้อฮะปิดคลิปซ้ำนี่แหละ
สิได้จบ จบไปเพียงเท่านี้แล้วทุกท่านเด้อบ๊ายบาย